รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย
เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอรี่ มีลูทีนและวิตามินเอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น
สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ร้านยำคุณแม่ อร่อยแซ่บนัว
คุณผู้ชมครับความยากของการกดตู้ <laughs> ตั๋วรถไฟที่เยอรมันและแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะโดยเฉพาะเนี่ย คือแม้ให้เรากดเป็นภาษาอังกฤษนะ แต่กดเข้าไปปุ๊บ <laughs> มันขึ้นเป็นภาษาเยอรมันอยู่ดีนึกออกปะก็แปลไม่ออกก็ต้องอ่านออกนิดนึง หรือไม่ก็ใช้ Google Translate ช่วยกันละกัน แต่นี่ผมก็งมมาประมาณนึงละก็ทราบข้อมูลละนะครับแต่ว่าเนี้ยเราจะกดเป็นตั๋วแบบหนึ่งวันก็คือ ขี้เกียจคิดแล้วหลังจากนี้ฉันขอราคาเนี้ยคือตั๋วเที่ยวเดียวเนี่ยมัน สองจุดแปดห้า ยูโรใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเราเหมาทั้งวันเลยมันจะ ห้า ยูโรนิดๆก็เอาแบบ one day ticket ไปเลยแล้วกันไปครับรูดบัตรครับ <laughs> นี่ โอเค สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมรายการบันทึกท่องเที่ยวนะครับผมอยู่กับผมอีกครั้งหนึ่งกล้าไกรพิษนะฮะและรายการบันทึกท่องเที่ยวทางช่องททบห้าแห่งนี้นั่นเองนะครับผมวันนี้กล้าพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับประเทศเยอรมนีนะครับซึ่งการเดินทางครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าส่วนตัวนะครับได้ออกแบบการเดินทางเองทั้งหมดเลยในทริปนี้แล้วก็มีเป้าหมายหรือว่ามีภารกิจเนี่ยหลายอย่างที่จะทำด้วยกันในทริปนี้ในการเดินทางครั้งนี้นะครับแน่นอนครับคือการเดินทางท่องเที่ยวเพื่อพักผ่อนนะครับแล้วก็นำเสนอนะครับเรื่องราวข้อมูลการท่องเที่ยวในแต่ละประเทศให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับแต่มีหลายภารกิจที่เราตั้งเป้าว่าจะมาเขาเรียกว่ามาเก็บอะเนาะหรือว่ามาทำกันในครั้งนี้นะครับอย่างแรกเลยครับคือมาในช่วงหน้าหนาวแบบนี้คือจะมาเดินเล่นที่ตลาดคริสต์มาสนะครับในโซนยุโรปน่าจะน่ารักมากๆเดี๋ยวไปดูกันในแต่ละเมืองของโซนยุโรปนี้ที่เราจะไปกันเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ประเทศเยอรมนีนะครับผมที่ประเทศลักเซมเบิร์กที่ประเทศเบลเยียมที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ภารกิจที่สองนะครับนั่นคือการล่าแสงเหนือครับเพราะว่าเราจะบินจากเมืองออสโลเนี่ยขึ้นไปที่โลโฟเทนด้วยนะครับอย่างที่สามครับคือเราจะไปถึงบ้านซานตาคลอสเลยนะครับไปเยือนถิ่นซานตาคลอสนะครับหรือว่า Santa Claus Village นะครับที่แลปแลนด์โลวาเนมีนะครับประเทศฟินแลนด์นั่นเองนั่นคือภารกิจที่สามของเรานะครับรวมถึงการได้นั่งหมาลากเลื่อนนะครับแล้วก็ไปทักทายกับกวางเรนเดียร์ซึ่งตอนนี้พูดแล้วก็ยังรู้สึกไม่ค่อยตื่นเท่าไหร่นะฮะและปากแข็งมากเพราะมาในช่วงฤดูหนาวนะอุณหภูมิตอนนี้ลบสี่องศาเซลเซียสจำเป็นต้องใส่ถุงมือแล้วนะครับตอนนี้ปากแข็งไปหมดแล้วนะครับเอาเป็นว่าเรามาเริ่มกันที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตกันก่อนเลยดีกว่านะครับผมตอนนี้คือนั่งรถไฟเนี่ยมาที่กลางเมืองแล้วเดี๋ยวเราออกไปเดินทางไปเดินชมด้านนอกกันนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับรวมถึงตลาดคริสต์มาสเดี๋ยวมาดูกันที่แฟรงก์เฟิร์ตที่เยอรมันเนี่ยนะฮะสวยงามขนาดไหนครับไปกันครับ ถ้ามาช่วง winter นะครับก็นี่แหละประมาณ แปดโมงนะครับฟ้ายังไม่สว่างเลยนะ เหมือนเมืองยังไม่ตื่นเลยแล้วก็อากาศเย็นมากนะครับลบสี่องศา นี่ผมกำลังกังวลอยู่เหมือนกันว่าจะไหวไหม ไม่รู้ว่าเพราะสถานการณ์โควิดที่นี่เขายังน่าเป็นห่วงอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าส่วนใหญ่นะเขายังใส่ หน้ากากอนามัยกันอยู่นะครับโดยเฉพาะบนรถไฟฟ้าใต้ดินตะเกียบนะครับก็คือทุกคนใส่หมดเลยนะฮะ มาที่อาหารเช้ากันบ้างที่จะเห็นส่วนใหญ่เลยนะครับก็จะเป็นพวก ขนมปังแล้วก็ pretzel นะครับ pretzel ที่เป็นขนมเลขแปดอะนะฮะแต่เคยซื้อแล้วมันจะเค็มๆแล้วก็เนื้อกระด้างมากๆเลยนะฮะ ถ้ากินก็กินไปอะไรที่มันประกบกับพวกผักกับเนื้อสัตว์หรือว่าเอ่อบาโลน่าหรือแฮมแผ่นๆดีกว่า เราก็มาหยุดที่แฟรงก์เฟิร์ตนะครับหนึ่งวันนะเราก็เที่ยวรอบๆเมืองสักหน่อยนะครับเดินเล่นกันก่อนนะครับอันนี้เป็นจุดแรกเลยนะครับที่พามาเพราะว่าอะไรรู้ป่ะผมเหมือนวางแผนการเดินทางไว้นะครับว่าถ้าจะมาเนี่ยก็เดี๋ยวเดินเล่นจากรอบๆนอกก่อนนะครับแล้วเราค่อยๆเดินเก็บเข้าไปในเมือง city center มากขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มาเริ่มที่ จุดที่พอเหมาะพอดีมากๆนั่นก็คือประตูเมืองนั่นเองนะครับ Eschenheimer Turm นะครับหรือว่า Eschenheimer Tower นะครับซึ่งเป็นเหมือนประตูเมืองเก่าตั้งแต่สมัยยุคกลางแล้วของยุโรปนะครับของแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยนะครับซึ่งอายุมันก็จะประมาณปี หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆแล้วจนถึงตอนนี้มันก็น่าจะประมาณ ห้าร้อยกว่าปีแล้วนะครับผมแต่ก็ยังคงสภาพไว้อยู่ตรงนี้นะครับก็เลยเหมือนพามา เดินเข้าจากประตูเมืองแฟรงก์เฟิร์ตอย่างเป็นทางการก็แล้วกันนะครับเพื่อต้อนรับคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวในเมืองกันต่อครับ เดินเลยจากประตูเมืองมานิดนึงนะครับผมก็จะมาพบกับจัตุรัสตรงนี้นะครับ Hauptwache นะครับก็เป็นย่านโซนเก่าเหมือนกันเขาบอกว่าเป็นจุดศูนย์กลางเลยของแฟรงก์เฟิร์ตในสมัยก่อนนะครับมันก็จะมีสถานีรถไฟที่มีความคลาสสิกนะครับมีหอนาฬิกาที่ยังได้ยินเสียงอยู่เลยนะครับผมแล้วก็ข้างๆก็จะมีตลาด ซึ่งเหมือนจะทำให้ จุดมุ่งหมายภารกิจแรกของเราเกือบจะประสบความสำเร็จแล้วเดี๋ยวมาเดินเล่นตอนกลางคืนอีกทีนึงมาช่วงคริสต์มาสก็จะดีแบบนี้แหละครับเขาก็จะประดับไฟแบบนี้นะฮะแล้วก็จะมีพวกของตกแต่งที่เป็นแบบบรรยากาศคริสต์มาสที่ดูน่ารักมากๆเลยกลางคืนน่าจะสวยครับเดี๋ยวมาอีกทีหนึ่งเพราะไฟมันจะแบบสว่างทั่วไปหมดเลยครับ ภารกิจช่วงเช้านี้นะครับ หาอาหารทานก่อนดีกว่าอาหารเช้าตะกี้เราไปร้านขนมปังใช่ไหมกับร้านที่เป็นเอ่อไอตัว pretzel เนี่ยไม่ค่อยถูกปากเท่าไหร่เลยอยากจะหาโปรตีนที่เป็นเนื้อสัตว์หน่อยนะครับมีนะฮะมันก็จะเป็นเหมือนแบบร้านที่เป็นไส้กรอกแล้วก็เหมือนเป็นอาหารร้อนนะครับผมซึ่งจะมีเนื้อสัตว์มีแบบเนื้อวัวมีไก่อยู่ตรงเนี้ยนะแล้วเราลองเข้าไปดูกันว่าจะพอ ทานได้แล้วถูกปาก พวกเราทุกคนไหมนะครับผม ร้านชื่อ Albert's นะครับอยู่ที่ Hauptwache นะครับก็เป็นสถานีรถไฟเก่านะแต่ว่าเรารอห้างเปิดใช่ป่ะ ตามแผนของเราเพราะว่าเราไม่อยากจะเดินมาโซนนี้แล้วแล้วก็เที่ยวรอบๆนอกก่อนนะครับก็เลยมาแวะที่ร้านอาหารเช้านะปรากฏว่าก็เลยสั่งสลัดเพราะอยากกินโปรตีนมากๆเลยนะครับก็จะมีสลัดไก่สลัดทูน่าแล้วก็ตัวนี้เป็น roast pork นะครับเป็นหมู อบชิ้นใหญ่ๆแล้วเขาก็สไลด์มาอาหารเช้าแบบเยอรมันจริงๆมันมีไส้กรอกนะแต่ว่ามันมีร้านเด็ดอยู่ในตลาดเดี๋ยวจะพาไปกินที่ตลาดอีกทีหนึ่งแล้วกินอันนี้ก่อนละกัน จริงๆห้างหรูนะครับในโซนนี้เนี่ยก็จะมีห้างแกลเลอเรียแห่งนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นไงล่ะปากเย็น <laughs> พูดไม่รู้เรื่องเลย <laughs> นะฮะก็ห้างแกลเลอเรียเป็นห้างหรูในโซนนี้นะครับผมด้านบนนะฮะถ้าเกิดว่าใครหิวข้าวนะครับถ้าบ้านเรามันก็จะมีแบบ food loft เลยใช่ไหมครับซึ่งมาที่ห้างแกลเลอเรียก็จะมีแกลเลอเรีย restaurant ด้วยอยู่ด้านบนนะครับมันจะเป็น skylounge แบบเนี้ยคือมันมีโซนนั่งด้านในนะแต่ก็มีโซนนั่งด้านนอกด้วยที่ชมวิวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตได้นะครับเดินเข้ามาเขาก็จะให้บัตรนะครับเหมือนบัตรอาหารแบบเนี้ยนะครับเราไปใช้ที่ไหนก็ไปสแกนเอาไว้แล้วก็สะสมยอดใช้จ่ายไว้ในนี้นะฮะแล้วเดินออกเลยก็ไปจ่ายคืนเขาแต่วิวบนนี้คือสุดยอดครับมันเห็นวิวเมืองทั้งเมืองเลยจริงๆนะครับก็สามารถมานั่งทานพาสต้าสลัดหรือจะเป็นไส้กรอก Wurst Currywurst อะไรก็ตามแล้วก็ชมวิวเมืองแฟรงก์เฟิร์ตไปได้เลยครับ
สนับสนุนโดย
เจเล่บิวตี้กลิ่นอาซาอิเบอรี่ มีลูทีนและวิตามินเอ มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของการมองเห็น
โรงแรมเดอะยามาภูเก็ต หาดกะตะ Facbbook เดอะยามาภูเก็ต
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดตังถั่งเช่าและวิตามินซี เอ พลัส คอดี้
เดินต่อมาเรื่อยๆครับคุณผู้ชมก็พามาชมตลาดคล้ายๆตลาดสดของทางเยอรมันเขาอะนะครับที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนี้นะครับดังมากๆข้างในมีของอร่อยอยู่เยอะด้วยนะครับ Kleinmarkthalle นะครับก็อยู่ตรงนี้มันเหมือนเป็นฮอลล์ใหญ่ๆจริงๆแล้วผมมองเข้ามานะเหมือนตลาดสดสามย่าน แต่ว่าเดี๋ยวจะเข้าไปดูกันมันจะมีของสไตล์แบบคนเยอรมันเขากินกันเยอะมากๆเลยนะครับกับตลาด Kleinmarkt แห่งนี้ไปดูกันครับ นี่แหละครับตลาดสดที่คล้ายๆกันในทุกๆที่ของยุโรปนะฮะก็มีชีสไส้กรอก ผลไม้ใช่ไหมครับนัทถั่วชนิดต่างๆนะครับผม เนื้อตากแห้งเอ่ยอะไรเอ่ยหรือร้านคาเเขาเรียกว่าอะไร ร้านขายอาหารที่มันอร่อยอะ อร่อยมากแล้วคนชอบกินมากเป็นสตรีทฟู้ดอะเขาก็จะมา ไว้ที่ตลาดแห่งนี้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพาไปกินไส้กรอกเจ้าหนึ่งที่ คนเขานิยมมากๆแล้วกันที่แฟรงก์เฟิร์ต ไอของเปรี้ยวๆอ่ะพวกผักต่างๆมะกอกเอย พริกหยวกเอามาดอง โรยออริกาโน่อะไรอย่างเงี้ยครับ ร้านเบเกอรี่ดังๆก็อยู่ตรงนี้หมดร้านเค้ก อ่าร้านนี้ครับผมร้านไส้กรอกที่ดังมากๆคนต่อแถวกันประมาณสิบคนดังนั้นเนี่ย ต้องดังแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราสั่งทานกันหน่อยดีกว่าเป็นมื้อเที่ยงไปเลยเนาะเป็น snack ครับผม เห็นไหมคนต่อคิวกันกระจุย สรุปตัดสินใจไม่ได้สั่งมาทุกอันเลยแล้วกันเอามาชิมว่าจะได้รู้ว่าไหนอร่อยสุด <laughs> อันละ สองจุดเก้าเจ็ด นะสามยูโรครับประมาณร้อยกว่าบาท ถือว่าอร่อยมาก คือเอกลักษณ์เนี่ยคือคุณป้าเขาขายเองเลยแล้วก็ดั้งเดิมมากๆเขาก็จะพูดภาษาอังกฤษไม่ค่อยได้ซึ่ง ก็ยังดีที่เขายังสื่อสารกันรู้เรื่อง <laughs> ดังจริงดูคนต่อแถวดิ อุ้ยเยอะกว่าตะกี้อีกยี่สิบคนแล้วนี่พอเราสั่งสี่ชิ้นปุ๊บป้าเขาทำนานก็เลยคนต่อคิวยาวเลย <laughs> มันมีไส้กรอกอยู่สี่รสชาตินะครับที่ร้าน Schreiber เนี่ยนะครับก็เลยสั่งมาสี่อันเลยเพราะไม่รู้จะกินอันไหนดีนะครับอันแรกเนี่ยนะครับจะเป็นเหมือน Krakauer คือเหมือนเป็นไส้กรอกที่มีกลิ่น smoke หอมๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงเนี่ยจะเป็นเหมือนใส่พวกเครื่องเทศเข้าไปเยอะๆหน่อยนะครับจากที่ที่บอกไปมี coriander มีขิงมีอะไรเงี้ยสมุนไพรของเขาอันสามคือไส้กรอกเหลืองนะครับเหมือนจะเป็นหมูกับเนื้อผสมกันสุดท้ายคือเนื้อนี่คือลูกลูกวัวด้วยนะเออแล้วสุดท้ายคือไส้กรอกเนื้อวัวเลยนะก็เลยสั่งมาสี่อันเลยไม่รู้ว่าไหนอร่อยเดี๋ยวมาชิมพร้อมๆกันเขาก็ให้มัสตาร์ดมาด้วยก็เป็นปกติของทางร้านอยู่แล้วเวลากินกับไส้กรอกนะครับผมผมก็แอบสั่งขนมปังมาก้อนหนึ่งด้วยเอาไว้กินแทนเหมือนแทนแป้งนิดนึงนะครับผมชิมกันมา เราสั่งมาสองอัน อันนึงคือ เป็นเหมือน ผมจำได้ว่าของหวานที่เขาชอบกินคือ Apfelstrudel อ่ะ เป็นเหมือนแบบ เป็นแป้งกับแอปเปิลใช่ไหมแล้วก็ราดซอสหวานๆนี่เขาก็เหมือนมีทำมันเหมือนกันแต่ว่าไม่ต้องราดซอสนะ เป็นแบบแป้งนุ่มๆอร่อย อร่อยพี่ เอาเป็นว่า ถ้าหิว หรือไม่รู้จะกินอะไร หรือไม่มีอะไรจะกิน เดินมาที่ใครมานะฮะแล้วก็มากินของที่เนี่ย มากมายไม่ต้องสองร้านที่ผมแนะนำก็ได้ร้านนี้ชื่อฮักนะเป็นร้านครัวซองที่ดังมากๆคือตะกี้ยังต่อคิวเลยนะเนี่ยคนก็เดินมาซื้อตลอดเลย H U C K กับร้านไส้กรอกชื่อ Tree Bar Tree Bear ประมาณนั้นนะนะ มาซื้อกินได้แล้วก็ร้านอื่นก็น่ากินเหมือนกันนะครับอยากสนใจร้านไหนกินเลยครับ เขาบอกว่าที่แฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็เหมือนเมืองอื่นๆในเยอรมันนะครับที่โดนระเบิดสมัยสงครามโลกครั้งที่สองนะครับตึกเนี่ยเป็นประมาณ สองพัน กว่าตึกนะฮะถูกทำลายล้างไปแบบประมาณแบบหายไปครึ่งตึกอะแล้ว สองพัน กว่าตึกนะครับแต่ว่าโบสถ์ในแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยก็หายไปเกือบหมดเลยมีที่โบสถ์แห่งนี้เนี่ยที่ได้รับความเสียหายน้อยมากนะครับอาจจะเป็นเพราะความเชื่อเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์นั่นเองของโบสถ์แห่งนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งมันก็ประมาณเกิดเรื่องมาตั้งแต่ประมาณเกือบแปดสิบปีที่แล้วเนาะนะครับก็เลยไปชมด้านในเนี่ยตะกี้ก็มีพิธี กรรมบางอย่างอยู่ก็เลยไม่สามารถเข้าไปถ่ายได้นะครับ แต่ว่าก็ด้านในก็จะมีความเรียบหรูคลาสสิกนะครับผมถ้าเกิดใครมาที่แฟรงก์เฟิร์ตก็อย่าลืม เดินมาเที่ยวที่โบสถ์แห่งนี้แล้วกันนะครับผมกับ Frankfurt Cathedral นะครับเซนต์บาโตโลเมียวนั่นเองครับเป็นโบสถ์สไตล์ โรมันคาทอลิกนะครับก็คือ นะมีนักบวชอยู่นะมีนักบุญอยู่ด้านในนะครับมีรูปปั้นพระแม่ด้วยอะไรแบบนี้นะครับผมเข้าไปดูข้างในได้ครับ เดี๋ยวจุดเทียนบูชานิดนึงนะครับบ้านเราก็มีการจุดเทียนใช่ไหมจุดเทียนจุดธูปถวายดอกไม้นะครับนี่ก็มี การจุดเทียนบูชาเหมือนกัน ต่อไฟจากเขาใช่ไหมต่อตรงนี้
Bonjour Paris สวัสดีครับเพื่อนๆ Travelnote นะครับ วันนี้กลับมาแล้วที่ Maison Alba Hotel Le Vendôme นะครับ เดี๋ยวให้พี่อเล็กมาเช็คอินกันนะครับ ตามมาเลย แล้วพอเข้าห้องแล้วนะครับ มี welcoming snacks drinks and many candy แล้วมี welcoming note ด้วยนะครับ แล้วตอนนี้ผมเหนื่อยมาก เดี๋ยวผมมานอนบนเตียงใหญ่กัน วิวสวนร่มรื่นกลางโรงแรม และวิวโรงละครโอเปร่า แล้วมีสปาที่หรูหรามากเลยนะครับ แถมมี petit déjeuner เอ เค เอ อาหารเช้า ที่อร่อยมากโครัวซองก็มีเต็มเลย ยาคุซ่าเป็นร้านอาหาร ญี่ปุ่นและเมดิเตอร์เรเนียน บรรยากาศ สไตล์ยาคุซ่าคอนเซ็ปต์ปลาสดคุณภาพดีเยี่ยมอร่อยมาก เชฟจัดแต่งอาหารสวยงามอลังการมากครับ มาปารีสอย่าลืมแวะ Maison Alba หลาย location Casually Luxurious
สนับสนุนโดย
สินเชื่อธนาคารออมสินเชื่อในตัวคุณ ธนาคารออมสินเพื่อสังคมเพื่อคนไทยทุกคน
ซามูไร Wi-Fi The world is your
คอลลาเจนพลัส กลิ่นโยเกิร์ต ตราเอพลัส
มาแฟรงก์เฟิร์ตไม่ทันไรเนี่ยก็รู้สึกว่าคิดถึงอาหารไทยซะแล้วนะครับก็เลยมาแวะมาชิมนะครับกับร้านบ้านไทยนั่นเองครับเป็นร้านอาหารไทยนะครับที่อยู่ในย่านบกเคนไฮม์นะครับผมถือว่าอยู่ใกล้ๆย่านนี้ก็แล้วกันนะครับจะได้จำง่ายด้วยนะครับย่านนี้เนี่ยบกเคนไฮม์เป็นย่านที่เหมือนเป็นย่านกินดื่มเป็นย่านที่มีร้านอาหารนะครับผมสวยๆนะครับมี taste อยู่เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งร้านบ้านไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในร้านที่อยู่ในโซนนี้ก็แล้วกันนะครับซึ่งสามารถนั่งรถไฟใต้ดินเนี่ยมาได้สะดวกมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสาย S แล้วมาต่อด้วยสาย U มาลงโซนนี้นะครับผมก็เดินมาได้ใกล้มากๆเลยนะครับเมนูนี้ต้องบอกเลยนะเหมือนอยู่เมืองไทยเลยนะครับผมแต่ละจานนี่ที่เราเห็นกันในรูปนะฮะคือ คิดว่าเป็นภัตตาคารร้านสวยๆเหมือนสวนอาหารที่อยู่ในเมืองไทยเลยก็ว่าได้นะครับแต่ตอนนี้อยู่ใจกลางแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะเดี๋ยวไปดูว่าเมนูอร่อยขนาดไหนและก็หน้าตาเป็นยังไงบ้างครับเชิญครับ เอ้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่แจงพี่แจงเจ้าของร้านใช่ไหม
สวัสดีค่ะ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 ค่ะ
สวัสดีครับอ่ะให้พี่แจงได้ทักทายคุณผู้ชมแนะนำตัวกันก่อนเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แจงนะคะ เป็นเจ้าของร้านอาหารบ้านไทยที่แฟรงก์เฟิร์ตค่ะ
ครับผม
ก็มาทำที่นี่เทคโอเวอร์จากเข้ามาก็สี่ห้าปี พอดีเพื่ออืมใช่ค่ะ
เทคโอเวอร์มาสี่ห้าปีแล้ว
คนที่หุ้นกันเขาก็ไม่สบายก็นั่นออกไปตอนนี้ก็ทำอยู่คนเดียวได้ปีหนึ่งค่ะ
อืม อืมโอเคตอนนี้ก็เลยได้เป็นเจ้าของร้านอาหารไทยบ้านไทยที่แฟรงก์เฟิร์ตแล้วเป็นมายังไงตอนแรกทำไมถึงได้แบบมีโอกาสมาจับธุรกิจนี้ครับ
อืม ใช่ ค่ะ ก็แรกๆมาเลยก็มาเป็นเด็กเสิร์ฟเป็นอะไรทั่วไปอย่างนี้แหละค่ะ
ครับ
แล้วก็เจ้าเก่าเขาก็
อืม
จะ กลับไปอยู่ไทยอะไรยังไงประมาณเนี้ยค่ะ
มัน อ่าทำแล้วก็
ก็เลยก็เลยคุยกันก็เลยทำกัน
อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยพอละอืมอะไรแบบนี้
จ้ะก็เลยพี่ก็เลยมาทำต่อกับเอ่อเพื่อนรุ่นน้องอีกคนหนึ่งได้ห้าปีกว่า
ครับ ครับต้องบอกว่ามาได้สวยเลยนะเพราะว่าแต่ละเมนูนี่ทำให้รู้เลยว่ามืออาชีพ
ใช่ไหมคะ <laughs> จริงเหรอคะขอบคุณค่ะ
ไม่ใช่ใช่เพราะว่า present มาขนาดนี้นะผมบอกเลยว่าชาวต่างชาตินี่ยังไงมาแล้วก็ต้องถูกใจดังนั้นโอ้โหเล่าขนาดนี้ขายขนาดนี้ไม่ชิมไม่ได้แล้วนะครับผมเราขออนุญาตชิมเลยดีกว่า
นะคะ ใช่ ค่ะ <laughs> พี่เชียร์ค่ะ
คุณผู้ชมบอกเลยนะครับว่ายุคนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตสำคัญมากทุกคนทราบกันดีนะฮะแล้วก็มันเป็นเคล็ดลับในการเดินทางของผมมาโดยตลอดเพราะทุกอย่างเนี่ยผมก็ search จากในนี้ทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนการเดินทางสถานที่ท่องเที่ยวนะครับไปอ่านรีวิวหรือว่า map ผมได้รับการสนับสนุนนะฮะจาก Samurai Wi-Fi นะครับผมซึ่งยิ่งสะดวกขึ้นไปอีกนะครับหลายๆคนอาจจะอยากเที่ยวแบบ Travel Light มากขึ้นนะครับผม และใช้สมาร์ทโฟนรุ่นที่ support eSIM นะครับสุดยอดมากๆคุณผู้ชมเราสามารถสมัครเข้าไปใช่ไหมครับหรือว่าใช้บริการของ Samurai Wi-Fi นะครับเขาจะส่งเมลกลับมาจะมี คิว อาร์ Code ส่งมาในอีเมลด้วยหรือวิธีการลงทะเบียน eSIM แบบละเอียดนะฮะเราก็แค่สแกน คิว อาร์ Code นั้นนะครับหรือว่าทำตาม manual หรือว่าคู่มือนั้นปุ๊บ set up เครื่องของเราเนี่ยโดยที่ไม่ต้องใส่ซิมใหม่หรือไม่ต้องมาแชร์ hotspot อะไรอีกแล้วนะฮะขอบคุณ Samurai Wi-Fi ด้วยนะครับภารกิจแรกเราเกือบสำเร็จแล้วไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับเดี๋ยวเราจะเลาะเที่ยวขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไปที่ลักเซมเบิร์กเบลเยียมเนเธอร์แลนด์แล้วก็บินขึ้นไปที่โลโฟเทนนะครับที่ประเทศนอร์เวย์นั่นเองนะครับยังไงก็เอาใจช่วยผมด้วยกันละกันนะครับสำหรับทริปนี้กับรายการบันทึกท่องเที่ยว Travelnote ทางช่องททบห้านั่นเองนะครับส่วนวันนี้เนี่ยต้องขออนุญาต finish นะฮะหรือว่าทานอาหารตรงนี้ให้อิ่มท้องก่อนนะครับเพื่อสะสมแรงลุยกันต่อในวันพรุ่งนี้เพราะเราจะออกนอกเมืองจากแฟรงก์เฟิร์ตแล้วแต่ยังอยู่ในเยอรมันนะฮะจะไปที่เมืองไหนติดตามแล้วกันนะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นจากธนาคารออมสิน โครงการที่ช่วยพัฒนาองค์ความรู้ สนับสนุนและเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับน้องๆนักศึกษา ได้เห็นถึงความสำคัญของความรับผิดชอบต่อชุมชนครับ และในวันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งจะเป็นวิสาหกิจชุมชนอะไรนั้น ตามผมมาเลยครับ และตอนนี้ผมอยู่ที่วิสาหกิจชุมชนแสนสกุลรุ่งสุขสำราญจังหวัดกาญจนบุรี โดยนักศึกษาจากสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ร่วมกับธนาคารออมสิน ช่วยกันพัฒนาผำแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ที่สร้างมูลค่า ซึ่งได้รับรางวัลชนะเลิศ Best of the Best ประเภทคิดดีในโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นครับ และตอนนี้ผมอยู่กับคุณกมลวรรณหรือว่าพี่แสบประธานวิสาหกิจชุมชนครับพี่แสบสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยครับ
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะ กมลวรรณ รุ่งประเสริฐวงศ์ค่ะ ประธานวิสาหกิจชุมชนแสนสกุลรุ่งสุขสำราญ
แนะนำผลิตภัณฑ์หน่อยได้ไหมครับ
ก็สำหรับผลิตภัณฑ์นะคะ หลักของที่วิสาหกิจชุมชนเราค่ะก็คือไข่ผำหรือว่าสาหร่ายน้ำจืด
ครับ
ซึ่งเป็นพืชน้ำค่ะ
อืม
ที่เกิดขึ้นเองได้ตามธรรมชาติในน้ำที่สะอาด แล้วก็ไม่มีเคมีเท่านั้นค่ะ
อืม
แต่ว่าเป็นพืชที่กำลังจะเป็น plant-based ในอนาคต ก็คือเป็นพืชทดแทน เป็นแหล่งโปรตีนที่มาจากธรรมชาติค่ะ
และเราได้รับประโยชน์อะไรจากโครงการนี้บ้างไหมครับ
มาพัฒนาค่ะ ร่วมกันทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่ต้นกระบวนการจนถึงปลายกระบวนการเลย
อืม
เราเรียกโมเดลเนี้ยว่าการส่งไม้ต่อค่ะ ก็คือน้องๆเนี่ยเข้ามาช่วยพัฒนาวางแผนในเรื่องของการเลี้ยงด้วยค่ะ
อืม
แปรรูปค่ะ แล้วก็รวมถึงการจัดจำหน่ายด้วยค่ะ นอกจากนั้นเนี่ยก็ไม่ใช่แค่วิสาหกิจชุมชนอย่างเดียว เราก็ยังส่งมอบให้กับน้องๆโรงเรียนนะคะในชุมชนด้วยอีกห้าโรงเรียนค่ะ
อืมน่าสนใจมากจริงๆครับและเรามีแผนต่อยอดในอนาคตยังไงบ้างครับ
เราก็พัฒนากัน แล้วก็คิดกันว่าเราจะแข่งขันในส่วนของตัวขนมจีนน้ำยาไข่ผำแต่ว่าเป็นแบบพร้อมทานก็คือแบบหม้อร้อนนะคะ
อืม สำเร็จรูปเลย
อ่าสำเร็จรูปแบบนั้นเลยก็คือ
โอ้
สามารถส่งได้ไกลๆ แล้วก็ระยะเวลาคือสามารถจะ shelf life เขาเนี่ยอยู่ในนานมากขึ้นด้วยค่ะ
ในสัปดาห์หน้าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบกับโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นแต่จะเป็นที่ไหนนั้นต้องรอติดตามชมกันนะครับขอขอบคุณธนาคารออมสินธนาคารเพื่อสังคมที่สนับสนุนให้คนไทยมีอาชีพมีรายได้เพื่ออนาคตที่มั่นคงและยั่งยืนสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม